พี่ว่าพี่หนิงเหนื่อย พี่หนิงตอนนี้เหมือนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะเนาะ เหนื่อย แล้วก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุด บางวันน่ะเขาบอกกับพี่แน่ว่าเขาเพิ่งไลฟ์เสร็จตอนแบบตีสามตีสี่เขาได้ไปอาบน้ำแล้วตีห้าเขาต้องเข้ารายการสดตอนเช้าอะไรเงี้ย ด้วยความที่เขาทำงานเนอะจริงๆยังบอกเลยว่าหนิงพักบ้างนะ เพราะว่าจริงๆสุขภาพสำคัญกว่า เอาให้ตัวเองมีแรงที่ทำงานไปในระยะยาวดีกว่ามาโหมแล้วน็อกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นห่วงมากเพราะเขาทำงานหนักเยอะมาก ฮาน่าเชื่อว่าทุกคนที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเข้าใจว่าหนิงกำลังทำอะไรอยู่ และทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำเพื่อลูกเท่านั้นนะคะ ก็ยังไงให้กำลังใจเยอะๆนะคะ เอ็นดูว่าเกิดแต่กับหนิงเนาะ อะไรหลายๆอย่างก็มารุมมาตุ้มชีวิตเขา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมาตลอดเวลา เดี๋ยวก็มีข่าวนู้นมีข่าวนี้ ซึ่งหนิงไม่ได้เป็นคนทำ <laughs> แต่ก็ให้กำลังใจอะค่ะ ทุกคนก็บอกว่าอยากให้แบบรักษาสุขภาพ แล้วก็อย่าคิดมากอะไรเงี้ย บางทีเขาคิดมาก บางทีเขานอนร้องไห้ เรารู้สึกเสียใจแทนเพื่อนว่าแบบ ทำไมมันต้องมาเกิดกับเพื่อนเราด้วยอะไรเงี้ย
พี่ฮาน่าค่ะขออนุญาตถามนิดนึงก็คือตอนที่พี่หนิงไปไลฟ์กับกับเจนนี่แล้วก็มันมีช็อตหนึ่งที่พี่หนิงร้องไห้กอดน้องนิลีนอะไรเงี้ยหลายคนเขาก็เป็นห่วงว่าพี่หนิงแบบเป็นอะไรหรือเปล่า
จ้ะ จ้ะ พี่ว่าพี่หนิงเหนื่อย พี่หนิงตอนนี้เหมือนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะเนาะ เหนื่อย แล้วก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุด อยากให้เจ้าของสินค้าแฮปปี้ อยากให้ยอดขายดีๆ ลูกก็ต้องเลี้ยงปิดเทอมอยู่ต้องพาลูกมาด้วย แล้วก็เขาทำทุกอย่างเพื่อลูก แล้วก็เพื่อครอบครัว แล้วก็อยากจะให้งานทุกอย่างมาเดิน บางวันน่ะเขาบอกกับพี่แน่ว่าเขาเพิ่งไลฟ์เสร็จตอนแบบตีสามตีสี่เขาได้ไปอาบน้ำแล้วตีห้าเขาต้องเข้ารายการสดตอนเช้าอะไรเงี้ย ด้วยความที่เขาทำงานเนอะจริงๆยังบอกเลยว่าหนิงพักบ้างนะ เพราะว่าจริงๆสุขภาพสำคัญกว่า เอาให้ตัวเองมีแรงที่ทำงานไปในระยะยาวดีกว่ามาโหมแล้วน็อกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นห่วงมากเพราะเขาทำงานหนักเยอะมาก มาขายหมี่ไก่ฉีกกับพี่อีก ก็ไปออกบูธโฟนอินทำพิธีกรรอบงานอะไรอย่างเงี้ย นั่งขายแพ็คของกัน คือเขาทำงานเยอะมากจริง
แต่เขาก็มองว่าเหมือนแบบเออน้องนิลินดึกแล้วยังมาขายของอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่พี่หนิงเขาก็
จริงๆอ่ะไม่ได้คาดคิดว่ามันจะดึกขนาดนั้น จริงๆอ่ะบางคนไปรอตั้งแต่บ่ายก็มี เข้าใจป่ะ คือทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอะไร คือถ้าหนิงรู้ว่ามันดึกขนาดนั้นนะคะน่าว่าหนิงคงไม่พาลูกไปตั้งแต่เย็นหรอก แต่เขาไปรอตั้งแต่แบบยังฟ้าสว่างอยู่เลย แต่บางคนกว่าจะได้เข้า บางคนไม่ได้เข้าไลฟ์ก็มี ต้องกลับบ้านไปก็มี เพราะฉะนั้น เอิ่มก็กรุณาเห็นใจแม่ค้า <laughs> แล้วก็นักแสดงผู้มีลูกและเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนิดนึงนะคะ ก็อยากฮาน่าเชื่อว่าทุกคนที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเข้าใจว่าหนิงกำลังทำอะไรอยู่ และทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำเพื่อลูกเท่านั้นนะคะ ก็ยังไงให้กำลังใจเยอะๆนะคะค่ะ
อืมอย่างน้องนิลินก็น่ารักช่วยคุณแม่ขาย
ใช่ นิลินน่ารักมาก นิลินช่วยขายช่วย present แล้วก็อยู่ทั้งวันเลยอ่ะ จนแบบเข้าใจนะเด็กก็มีง่วงมีอะไรแต่พอถึงเวลาที่แม่ต้องขายของแล้วน้องก็ต้องตื่นมาแบบช่วยแม่ขายทำเต็มที่ เพราะว่าหนิงมีนิลินเป็นเขาเรียกว่านิลินมีหนิงเป็นไอดอลเขาเห็นแม่แบบสู้มากทำแบบทุกอย่างมาปูพื้นฐานให้เขามากเพื่อจะเป็นแบบแบบเด็กที่ดีลูกที่ดีและผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าฮาน่าเชื่อว่านิลินรู้ว่าเขาจะต้องช่วย support แม่ยังไงบ้าง เขาก็ต้องทำเต็มที่
อย่างช่วงนี้พี่ฮาน่าให้กำลังใจพี่หนิงยังไงบ้างเพราะว่าก็เจอดราม่าเรื่องโดนแอบอ้างชื่ออีกแล้วก็เรื่องพรีเซนเตอร์เก่าเรื่องผลิตภัณฑ์อีก
ใช่ เอ็นดูว่าเกิดแต่กับหนิงเนาะ อะไรหลาย ๆ อย่างก็มารุมมาตุ้มชีวิตเขา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมาตลอดเวลา คือบอกเลยว่าเรื่องสุขภาพสำคัญสุด จะยังไงก็ตามใจเราต้องแข็งแรงที่สุด อย่าไปไหวตามทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มันยากมากที่จะควบคุมสิ่งนอกเราได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครจะมาทำอะไรแล้ว เดี๋ยวก็มีข่าวนู้นมีข่าวนี้ ซึ่งหนิงไม่ได้เป็นคนทำ <laughs> แต่ก็ให้กำลังใจอะค่ะ ทุกคนก็บอกว่าอยากให้แบบรักษาสุขภาพ แล้วก็อย่าคิดมากอะไรเงี้ย บางทีเขาคิดมาก บางทีเขานอนร้องไห้ เรารู้สึกเสียใจแทนเพื่อนว่าแบบทำไมมันต้องมาเกิดกับเพื่อนเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพี่หนิงร้องไห้บ่อยมากเลย
ก็ไม่ได้บ่อย เขาเป็นคนเข้มแข็งนะ แต่บางทีมันแบบสุดแล้วอะไรเงี้ย ก็มี ก็ต้องให้กำลังใจกันไปค่ะ
แล้วส่วนพี่ฮาน่าล่ะคะมีโอกาสที่แบบแฟนๆจะได้เห็นลูกชาย
อ๋อ
สุดหล่อมาช่วยคุณแม่
อยาก อยาก อยากให้ทุกคนเห็นลูกชายมาก
สาม
ทุกวันนี้ถ่ายรูปจะโพสต์แค่ Instagram นะ ยังต้องไปขออนุญาต คือจริงๆขอมานานแล้ว แต่เมื่อก่อนยังอนุญาตแม่บ้างอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่คุณแม่ไม่คุณแม่ไม่ไว้ก่อนเลย คือด้วยความกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นน่ะ เขาก็จะรู้สึกว่าไม่ เขากลัวเพื่อนที่โรงเรียนเห็นแล้วเดี๋ยวโดนล้อเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังไม่ให้แม่โพสต์ วันหนึ่งเดี๋ยวเขาคงโพสต์เอง เดี๋ยวลูกมีอ่าช่องทางโซเชียลของตัวเองแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่า <laughs> ใช้อะไรอยู่ เพราะตอนนี้อยากให้ทุกคนเห็นมากเลย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่สิบห้าเลยนะ สิบห้า เดือนหน้าแต่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วค่ะ คนโตฮาร์เปอร์ ส่วนฮันเตอร์คนเล็กก็เป็นนักบาส สิบ ขวบนะคะ ส่วนนาดาก็เอ้ย สิบเอ็ด ขวบแล้ว นาดาก็ เก้า ขวบก็กำลังแบบตุ้ยนุ้ย
อ่า
แล้วลูกสาวจะมีแผนมาช่วยคุณแม่ไลฟ์ขายของไหมคะ
ค่ะ ไปเมื่อวานก็ไป ไปทางบ้านอ่าน้องเจนนี่ตามมาถึงบ้านพี่ป๋อเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเขาเห็นเพื่อนแม่อยู่เยอะแล้วเขาน่าจะพูดไม่ทันสู้ไม่ได้ เขาก็เลยหลบไปเล่นกับน้องเผาลูกพี่เอ๋แทนอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็ตามไปทุกชอบไลฟ์มาก คือคนนี้แหละจะเป็นตัวตายตัวแทนของแม่ ที่จะปั้นเป็นแม่ค้ามือหนึ่งแห่งประเทศไทย เจนนี่รอนะคะ เดี๋ยวจะมีนาดามาสู้ค่ะเออ จ้า ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOPDARA Facebook TOPDARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ